อยากดูทะเลหมอก อยากเห็นวิวดีๆ ทำไมต้องจ่ายเงินเพิ่ม The Terrace View Resort เขาค้อให้คุณได้สัมผัสทะเลหมอกทุกห้องทุกราคาค่ะ อยากไปพักผ่อนชาร์จพลังดื่มด่ำกับธรรมชาติ แต่ก็ห่วงน้องหมาน้องแมว มาที่นี่เลยค่ะ The Terrace View Pet Friendly ที่พักสุดหรูพร้อมวิวทะเลหมอกเรายินดีต้อนรับค่ะ ไม่ต้องลำบากลำบนปีนเขาไปกางเต็นท์ก็สัมผัสธรรมชาติได้ นอนหรูอยู่สบาย พร้อมสัมผัสทะเลหมอกแบบใกล้ชิดกับ The Terrace View Resort เขาค้อค่ะ สวัสดีค่ะ พี่นันเจ้าของ The Terrace View Resort เขาค้อวันนี้จะพามาแนะนำห้องพักที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของทุกคนค่ะ ต้องเล่าก่อนเลยนะคะ ว่านันเป็นคนที่ชอบธรรมชาติ แต่ไม่ชอบความลำบาก เวลาเที่ยวพักผ่อนเลยชอบแบบสบายๆ นั้นก็เลยทำ The Terrace View เป็นที่พักพรีเมียมแห่งเดียวในเขาค้อที่ให้คุณได้สัมผัสธรรมชาติแบบใกล้ชิด โดยไม่ต้องลำบากเลย เรามีห้องพักสไตล์นอร์ดิกสุดหรูพร้อมมีระเบียงที่กว้างใหญ่ที่สุดในเขาค้อ นั้นทำมาตอบโจทย์ให้เหมาะสำหรับทุกกลุ่ม ไม่ว่าลูกค้าจะมาเป็นคู่ อยากได้ที่ถ่ายรูปเยอะๆ กว้างๆ หรือมาเป็นครอบครัว เป็นกลุ่มเพื่อนก็มี activity มากมาย สามารถนั่งเล่นพักผ่อนเอ่ยนั่งเล่นบอร์ดเกม ดื่มสังสรรค์หรือกินหมูกระทะที่บริเวณนี้ได้สบายๆเลยค่ะ อีกจุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์สำหรับที่นี่เลยคือ คุณสามารถชมวิวทะเลหมอกได้จากห้องพักเลย ไม่ต้องออกไปไหนไกล เพราะเราอยู่ใกล้จุดกำเนิดหมอกมากที่สุด และไม่ว่าคุณจะเลือกห้องไหน ราคาเท่าไหร่ ก็สามารถเห็นวิวทะเลหมอกได้ทุกห้องแน่นอนค่ะ นอกจากนี้คุณยังจะได้ชมวิวภูเขาที่สวยงามที่สุดในเขาค้อจากห้องพักของเราด้วยนะคะ เพราะที่นี่เป็นแหล่งอากาศบริสุทธิ์ อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี เหมาะกับการพักผ่อนทุกรูปแบบเลยค่ะ แอบบอกอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่ทุกคนต้องชอบแน่ ๆ ก็คือสุขภัณฑ์ในที่พักของ The Terrace View เข้าไปนั่งตอนไหนไม่ต้องกลัวสะดุ้งหรือกลัวหนาวเลยค่ะ เพราะนันเลือกใช้แบบพรีเมียมมีระบบอุ่นในตัว เมื่อคุณลุกมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืน แล้วก็สามารถกลับไปหลับต่อได้อย่างฟิน ๆ เลยค่ะ ที่สำคัญนันเองก็เป็นทาสแมวค่ะ ก็เลยเข้าใจทุกคนทั้งคนที่ไม่เลี้ยงสัตว์และคนที่มีน้องหมาน้องแมว ที่ The Terrace View จึงจัดโซนห้องพัก Pet Friendly เป็นอีกโซน ซึ่งนันจัดให้แยกตัวจากห้องทั่วไป เพื่อไม่ให้รบกวนแขกท่านอื่น แถมยังการันตีเรื่องความสะอาดปลอดภัยทั้งคนและสัตว์เลี้ยงเลยค่ะ พาเด็กๆมาเที่ยวด้วยกันแบบฟินๆ ไม่ต้องไปเสียค่าโรงแรมสัตว์เลี้ยงอีกต่อไป เจ้าของก็หมดห่วง แถมน้องสัตว์เลี้ยงก็ได้เที่ยวด้วยค่ะสำหรับใครที่อยากมาพักผ่อนชาร์จพลังแบบจริงๆ นันก็เข้าใจ จัดบริการเสิร์ฟอาหารเย็นถึงหน้าห้องพัก ให้คุณได้พักผ่อนแบบเต็มที่ ไม่ต้องเหนื่อยไปไหนอีก ผ่อนคลายในที่พักหรือดื่มด่ำบรรยากาศสุดโรแมนติกไปพร้อมๆ กับอาหารอร่อยๆของเราค่ะ แต่ถ้าใครอยากออกไปดื่มด่ำบรรยากาศข้างนอก ก็สะดวกสบายค่ะ เพราะที่พักของเราอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ทั้งร้านอาหาร จุดชมวิว ตลาดขายของฝาก หรือแม้แต่โรงพยาบาล สถานีตำรวจก็ใกล้ค่ะ สะดวกสบายสุดๆ สุดท้ายนี้ใครขับรถแบบไหนมาก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการเดินทางเลยค่ะ เพราะเรามีถนนคอนกรีตอย่างดีตลอดทาง แม้แต่รถอีโคคาร์หรือรถเล็กๆ ก็สามารถขึ้นมาได้อย่าง สบายๆ ใครที่ทำงานเหนื่อยมาตลอดครึ่งปีแล้ว หน้าฝนต้นหนาวนันขอเรียนเชิญนะคะ มาชาร์จแบตให้ตัวเองที่ The Terrace View กันค่ะ พิเศษสุดๆ กับราคาโปรโมชั่นที่นันจัดให้ตลอดเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน 3 เดือนเท่านั้น ห้องเต็มไวมากนะคะ รีบทัก inbox เข้ามาจองกันได้เลยค่ะ